ใช้ชีวภัณฑ์กำจัดป้องกันเชื้อโรคทำไมต้องทุกๆเจ็ดวัน หรือบางทีก็สิบวันบ้าง เรื่องนี้มีที่มาค่ะ เรื่องนี้เพื่อนๆมักจะถามกันเข้ามาแม้แต่สารเคมีที่ใช้ในการขับไล่กำจัดแมลง ทั้งเชื้อก่อโรคก็ต้องใช้ทุกๆเจ็ดจนถึงสิบห้าวัน นั่นก็เพราะว่าสารเคมีเนี่ยฤทธิ์เขาจะอยู่ได้นานค่ะ แมลงตัวอ่อนตัวเต็มวัยเขาจะตายก็จริง ไข่ก็ยังอยู่แล้วก็มาเพิ่มจากนอกสวนก็มี จากระยะเวลาที่เขาโตจนขยายได้เต็มสวนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนน้ำหมักที่ใช้ในการขับไล่แมลงไม่ทำให้แมลงตายก็แค่ขับไล่เท่านั้น เป็นสารอินทรีย์เขาจึงอ่อนแล้วก็เสื่อมสภาพได้ไว ระยะเวลาที่ใช้ สามถึงห้า วันแล้วเอามาพ่นใหม่จึงเป็นเวลาที่ใช้และเหมาะสมที่สุด จริงๆแล้วก็ไม่ต้องตามทฤษฎีมากเราก็แค่สังเกตในสวนของเราเอง ใช้ไปแล้วระยะเวลาเท่าไหร่จะมีแมลงเข้ามาเพิ่มอีก จุลินทรีย์ที่เราใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อโรคเองก็เหมือนกันค่ะ ตั้งแต่เขาเจริญโตเต็มวัยแล้วก็เขาตายไป ก็จะใช้ระยะเวลาแค่ เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้นเอง ถ้าปริมาณอาหารเขาเยอะก็จะต่ออายุรุ่นถัดๆไปได้นานหน่อย ระยะเวลาที่เขาตายลงไปเนี่ยธรรมชาติจะไม่ปล่อยให้มีพื้นที่ว่างเด็ดขาดค่ะ เชื้อตัวอื่นโดยเฉพาะเชื้อก่อโรคเนี่ยเขาจะมาแทนที่ทันที เราจำเป็นจะต้องช่วยเขาค่ะ หาเชื้อตัวเก่าหรือว่าตัวดีๆตัวอื่นเนี่ยมาเติมให้เขา เอามาเติมบ่อยๆในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโรคในสวนเราค่ะ